สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่ที่หมายตกปลาแพภูมิพัฒน์นะคะเขื่อนลำปาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้ก็ลมแรงมากเลยนะคะ ทุกคนหมายแพภูมิพัฒน์ เราก็มาถึงหน้าคนก็มีนะมา คันครับ ของเรา เดี๋ยวต้องมาดูนะคะว่าปลาจะเข้าหรือเปล่า หมายนี้ก็มีที่ว่างเยอะอยู่นะคะ ทุกคนท่านานะคนไหนสนใจก็สามารถมาได้นะ หมายแพภูมิพัฒน์ก็อยู่ตรงข้ามกับหมายคอกควายนะคะ ถ้ามา บางคนเขาอาจจะลงหมายคอกควายบางคนก็อาจจะลงหมายแพภูมิพัฒน์ถ้าเราแบบขับรถตรงมาอีกก็จะเป็นหมายปลาแตงโมนะคะ แต่เขาก็บอกว่าป่าแตงโมปลายังไม่เข้านะคะ เพราะว่าน้ำยังไม่ลดเราก็เลยแวะที่หมายแพภูมิพัฒน์ เดี๋ยวมาติดตามรับชมดูค่ะ ทุกคนว่าจะ ได้นินโบหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ
เนี่ย ว่าคัดนี่เป็นเดียวไม่ชาติประดูบ่ เจ้าได้ปลาแรดอยู่นี่หมด7 โล ฮะ ซ้อมแผ่นเปลี่ยน แต่ว่าได้ถือเบ็ดดิ เจ้ายิงเหรอ
ตะดึงตะดึงตะดึง
ไอ้สร้างอันนี้มาใหม่มา แนวตักไหม ปาก60ไหม โอ้ตีละมัน
เอามาห้ามีโฟม
คือไอ้ว่า
ตัวใหญ่เนี่ย
เออ ได้รุ่นนี้ใครอยู่
ร้อนขั้นไหนยังเดียวอยู่
แต่ว่าปลาซอย
ปลาสร้อยนะคะทุกคนแต่ว่าตัวงามมาก
รุ่น นี้นะโลละ 15 ถึง 20 บาทเด้ว่า คันอยากได้ว่าคันอยู่บ้านเพียง เห็นโน้นก็ขาวก่อน
เออ
นั่นล่ะโน้นแหลกนะ
โอ้
อืม
โน่นแรกที่เราเห็นนี่กล้อง ที่เขียวนี่
อืม
มันคนบ่มี
ปลามันบ่เข้าไป
เขาก็ถ่ายนี่10 นาทีไปหน้าขาม10 นาที
อืม
ไปบ้านพัก10 นาทีอะ
ไม่มัน
บางว่า10 ตัว10 ตัวพอ
ไปทริปแนะนำใหม่ไง
ที่เป็นน้ำใหม่
เออ งั้นเดี๋ยวไปแนะนำใหม่ปลาแตงโม
เออมือพายุเขา นี่ดิ
แต่เหมือนพายุฝนจะมาอีกแล้ว
พายุเขาอยู่อัน อยู่ไสอยู่ป่าแตน
ใช่
มานี่นะป่าแตน ข้างเลยข้างเลย
โอ้
ท่านกดเบิ่งอย่างไรนี่ ตัดไป
พายุจะมาแล้ว
หัวแข็ง stand up น่ะ
หลังจากพายุหมดปลาก็จะกินของเรา
บ้านวันหยุดอังคารพุธพฤหัสศุกร์
เห็นปะ
ยุคไหน
ศุกร์หน้าก็คือไปทำงาน2 วัน
เออ
แล้วคนไปเขาหยา
ทำงาน17 18แล้วก็มา
นี่หน้านี่
ตอนนี้ก็เงียบทุกหน้านะคะทุกคน ทั้งปลานิลแล้วก็ ปลาเล็กนะคะปลานิลยังไม่เข้าเลยนะคะตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้ น่าจะ2 ถึง 3 ชั่วโมงได้
โอ้ยตกใจ
อู้ไม่ไปเก็บให้เด้อ ไม่ได้ ยังไงมันกินแล้วฝั่งขวาน่ะ
เพราะว่าครับเลยเพราะ
เฮ้ย เนี่ยค่ะปลานิลซิงหลิว เท่าปลาเข็ง
อยู่ในห้อง เอ๊ะเลยเนี่ย ว่างเลย
ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกา นะคะ ทุกคนเราก็กำลังจะลงเบ็ดอีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเราพักยกไป ปลานิลไม่เข้านะคะ มีแต่ปลาสร้อย แล้วก็ปลากระมังนะคะ ทุกคนมีแต่สายขาว เราก็เลยจะมาลงเบ็ดใหม่นะคะ หลังจากที่ เรากินข้าวแล้วก็พักผ่อนไปสักพัก โอ้โห เกาะกันมาได้ทุกคน ยุงเยอะเลย ลมลุกเลย โห
โอ้แต่งานเรามันกัดบ่แห้งเนาะปลา
เนี่ยค่ะ
หัวแข็งไง
<laughs> ใช่ค่ะพี่ชาย ของใจ ช่องเลยใช่ไหมใช่แล้วครับ ตอนนี้ลมแรงนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะมีพายุมาหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวาน ตอนที่เราอยู่หมายคอกควายก็มีพายุมาเหมือนกัน เหมือนฝนตกประมาณชั่วโมงครึ่งหรือ2 ชั่วโมงได้ ผมอยากไปตกนะแต่ฝนตกใช่ อยู่ที่ไหนคะคุณโซนโอจิพับ
ยังคันโลตัวนี้หน่อยเว้ย
อยู่วิ่งซะแบบ
กินเบ็ดดอกง่ายก็สิว่าได้ลุ้น
นึกว่าเล่นเจ็ตสกีจีส เดาไหม
บัว
เออไม่เดาไม่ไปตัก
บัวกันไหม
เหรอ
โอ้ย
โอ้ ก็ หมุนมา ดูดิ
ยังวะ โอ้ยเดี๋ยว
ไม่ใช่นี่ เกาะท้องมาสแลง
นี่มันตัวใหญ่
รองเท้าอยู่ไหน กันแล้วกันแล้ว
แล้วเนี่ยก็เราไปนี่เนี่ยครับ
ตัวแรงเกือบเข้าแก้วน้ำ ปลาเปล่า อันนี้ปลาตะเพียนเข้านะคะทุกคนแต่วันนี้ก็เลยเป็นปลาสร้อยเนาะ นานๆนะคะจะมีปลานิล ขนาดเท่าฝ่ามือเข้ามาเราก็เพิ่งได้ไป2ตัว ไซส์ไม่ใหญ่เลยค่ะตัวเล็กๆ วันนี้ยังไม่เจอปลานิลใหญ่เลยนะคะทุกคนมีแต่ปลานิลเล็กๆขนาด2นิ้ว3นิ้วได้ สู้กันต่อไปค่ะกับ ครั้งแรกการมา หมายหน้าแพภูมิพัฒน์นะคะ เพราะแบบปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้เราเคยเข้ามาอยู่แต่ว่าเราไม่ได้มีโอกาสที่จะลงเล่น หมายนี้สักทีนะคะปีนี้ก็เลยถือโอกาส ลงเล่น หมายหน้าแพภูมิพัฒน์เลยนะคะ ลุ้นกันยาวๆค่ะทุกคน อาจจะมีแบบ มีไซส์จัมโบ้เข้ามาสัก2ตัว3ตัวก็ได้นะคะเราต้องรอลุ้นกันต่อไป ช่วงนี้ก็ หน้าแพใหม่ภูมิพัฒน์เหลือหน้าของเรานะคะ กับ อะไร
ของโบ้
กับหน้าของน้าเนี่ยค่ะ
โบ้ครับ
แล้วทีนี้ก็ น้าข้างๆที่มาเมื่อเช้ามาก่อนเรานิดนึง เหลือ4บาร์5บาร์นะคะทุกคนนอกนั้นก็กลับบ้านหมดแล้ว
ดีวะ ตะเพียน
ทะเบียนเข้า มีของนาเสื้อสีฟ้านี่ค่ะได้ปลานิล น่าจะ4ขีด5ขีดนี่แหละค่ะ แล้วเยอะก็เข้าน่าจะตัวใหญ่แต่ มันหลุดไปก่อนนะคะเพราะว่านะเขาใช้เบ็ดมือเล็กเนาะ สวัสดีช่วงค่ำกันนะคะทุกคนตอนนี้ก็ ปลานิล เข้ามา2ตัวแต่ว่า ตัวเล็กนะคะทุกคนน่าจะ3นิ้ว4นิ้วนี่แหละค่ะ แต่แบบไซส์ใหญ่ยังไม่เข้ามานะคะ เราใช้ทั้งกุ้งเกี่ยวแล้วก็เม็ดโฟมเกี่ยวนะคะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกปลาสร้อยปลากระมังปลาตะเพียนนะคะที่เข้ามา ช่วงนี้ก็เงียบมากนะคะทุกคน น้ำเย็นจริง
อืม
หมายแพภูมิพัฒน์นะคะกลางคืนมาแล้วตามแรก
ดินแบนครับ
มาแล้วหนึ่งหางนะคะทุกคนหมายแพภูมิพัฒน์ตอนกลางคืน
ประมาณ2 ขีด
ใช้อะไรเกี่ยวกุ้งหรือโฟม เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันต่อนะคะทุกคนว่าคืนนี้จะได้กี่หางเนาะ เราก็ภาวนาแบบให้ได้ไซส์ใหญ่ๆ เดี๋ยวไว้ติดตามกันค่ะทุกคน ไม่ยืดเลย วัดเลย
ว่าอย่างรถตีเฮ็ดตัว เขาตัว
ข้าวเที่ยงนะกินข้าวโพดสองฝัก ตอนนี้เล่นเบ็ดไหม ไม่ยืดได้เลย ใช่ เต็มตึง เอาเลยเอาเลย สายขาวใช่ไหม อืม นี่ ทุกคนปลานิลนะคะ แต่ว่า ไซส์น่าจะ2 ขีด ใช่ เอาเลย เอาเลย อยู่วัดผิดคันไหม มันต้องเอาคันตรงหน้าอยู่ ได้อะไรถามก่อน โอ้ทุกคน ได้หญ้ามาเฉยเลยเนาะ ลมแรงนะคะ ตอนนี้บรรยากาศริม หมาย ตกปลาหมายหน้าแพภูมิพัฒน์ตอนนี้ลมแรงมากค่ะทุกคนปลานิลโบไม่เข้านะคะ เข้าแต่แบบปลานิลไซส์แบบ2 ขีด 3 ขีดนะคะทุกคนตัวเล็กๆเอง แล้วก็ภาวนาให้คืนนี้ นินโบเข้าสักตัวสองตัวเนาะทุกคน สงสัยทริปนี้คงแบบโบโบรอดหมดนะคะ นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาตกปลา นิล หมายหน้าแพภูมิพัฒน์นะทุกคนส่วนมากก็ขับรถลงมาดูเฉยๆ เพราะว่า บางครั้งหน้าก็เต็มนะคะ เราไม่มีโอกาสได้มา ตกปลาแถวนี้เนาะ ไม่ได้มีโอกาสในการลงเบ็ดนะคะ ปีนี้ทริปนี้เราก็เลยมีโอกาสในการลง เบ็ด ตกปลาที่หมายหน้าแพภูมิพัฒน์นะคะทุกคน โชว์หน่อยมาโชว์
เงียน ปลานิ่มครับ
ตัวกระติ๊ดเดียวเอง
ตัว
แต่ตัวน้อยอยู่
ทุกคนคะปลานิลเข้าแล้วแต่ว่า ตัวเลขเดียว อันไหน ฮะ
ตัวไม่ใหญ่
โอ้ นี่ปลานิลทุกคน คืนนี้พระจันทร์สวยมากเลยค่ะทุกคนดู
ได้แล้ว ตรงนั้นคือ อ๋อวันเดสามโบ สามโบนะ
ไม่ ส่งผลงานนะคะกลับมานะคะไหม หน้าแพภูมิพัฒน์เดี๋ยวไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะ